จ๊ะเอ๋ แต้มรอเก็บของครับ อ่ะ มา หนึ่ง สอง สาม อยู่ตรงไหนแต้ม อยู่ตรงไหนลูก เอาเลยลูก เอ้ารอให้แย่งเหรอ มา จะแย่งก็ได้ นู่น นั่นแหละ นี่ไง ไม่ใช่แล้ว ของแต้มอยู่ตรงนี้ อึ๊บ อ่ะ โอ้เกี่ยวนิ้ว เกี่ยวนิ้ว เกี่ยวนิ้ว อ่ะ เก็บตรงไหน เร็วเร็วเร็ว น้องไม่อยู่ก็ต้อง ทำของให้รกๆนะฮะ แต้มเขาจะได้มีงานทำ น้องไปเที่ยวแล้วลูก เก่งมากแต้มเก่งมาก เฮ้ย จามจาม เก่งมาก พี่แต้มเก่งมากโอเคเก่งมาก เก่ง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  เก่ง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  อะไร อาบน้ำแล้ว แต่หน้ายังเป็นสีครีมอยู่เลยจ้ะ อ่ะ โอ้กอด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  กอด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 